สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วเราอยู่ที่ หลังจากที่ทำบุญมาเมื่อวานสองสามวัน วันนี้พามาเที่ยวมาชมสะพานเทพรัตน์สุ ดาที่เป็นสะพานที่ข้ามเชื่อมต่อระหว่าง ตัวจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ไปที่อำเภอสหัสขันธ์นะครับ จะมีแพมีอะไรที่ท่องเที่ยวมีอะไรเยอะแยะก็สวยนะครับทางขึ้นข้ามสะพานไป เดี๋ยวเราจะดูกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็ให้ชมตัวอย่างอยู่ข้างล่างก่อนเดี๋ยวผมจะพาขึ้นมาข้างบนอีกทีหนึ่ง นะครับไปดูความสวยงามของสะพานตรงนี้นะครับ ของเขื่อนลำปาว นะครับแพท่องเที่ยวเฮฮาปาร์ตี้ด้านล่างอันนี้ก็มีฝูงปลาก็มีเด้อเออสวยงามดีนะครับผม ทางขึ้นก็อยู่ประมาณนี้ คือช่วงนี้ก็มีรถวิ่งมาแล้วครับมีรถวิ่งมาแล้ววิ่งมาจากฝั่งสหัสขันธ์นะครับลงไปฝั่งนู้นก็ สามารถที่จะไปสกลนครไปได้ได้อีกเยอะแยะ นะครับผม นะครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับณตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะโอเคครับ